สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ArmStar Dark นะครับผมวันนี้เราก็จะมา ก็ไม่เชิงก็สำหรับอัพแบบอัพขออัพพวก Defense Double Attack ตามที่แบบ มีคนขอมานะครับผมก็จะโอเคเดี๋ยวจะสอนวิธีการเลยนะครับผม สำหรับแบบอันนี้พวกอัพ Double Attack กับ Defense นี่มันจะเป็นของพวก ของพวกนักรบนะครับผม แล้วก็ของ เวทก็จะเป็น Mana Recover กับ Mana สตรีหรือมั้งครับ ไม่แน่ใจนะครับผม โอเคอันดับแรกนะครับถ้าสมมุติว่า เราจะ อัพเราแบบจะทำยังไงให้มันเลเวลขึ้นไอ้พวกนี้ ถ้าแบบคนถัดไปจะมองบอก quest ต่อไปอ่ะอาจจะอยู่ไกล แต่ลองคิดดูมองใกล้ๆก่อนครับผมโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ quest แรกนะครับผมรับจากนี่ครับผม วานานะครับผมเนี่ยครับ อุ้ยกดผิดโทษครับกดรับ quest แล้วเราก็ส่ง quest เอ้า โอเค อะไร up อ่ะอ๋อ defense up นะครับนี่ครับ นี่อ๋อผมก็ลืมเลยครับผม ตอนแรก defense ของผมยังเป็นเลเวล1นะครับตอนนี้เป็นเลเวล2แล้วครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอธิบายรายละเอียด quest สักหน่อยก่อนไอ้ quest เมื่อกี้ชื่อ quest ความอดทนความอดกลั้นอดทนนะครับผม เป็น quest ที่จะให้เรา ตีรู้สึกจะเป็นตีเดชชิโร่กับ ไอหีบสมบัติที่อยู่ในถ้ำที่ถูกลืมของ B2 นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาอันต่อไปท่าไม้ตายของทีเลียเอ้ยเดี๋ยวสลับกันไม่ใช่ครับผม เอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตแบบ ไอ้ มิด มิกเนี่ยไอ้มิดมิกกับเดชชิโร่จะเป็นท่าไม้ตายของทีเลียที่เราให้เราไปตีนะครับผมส่วนอีกอันนึง จะให้หาชิ้นส่วน คิวนะครับผมกับ ให้ตีกากอย กากอยอยู่ไหนล่ะครับใกล้ๆทาง ถ้ำที่ถูกลืมนะครับแต่อยู่เป็นทางห้อง B3 นะครับผม แล้วก็ ตีให้ครบ10ตัวแล้วก็มาส่ง quest นะครับผมโอเคผมก็จะไปส่ง quest เลยนะครับ ก็ quest ก็รับตามนี้นะครับผมอันนี้ได้อะไรบ้างตามนี้นะครับ โอเคเราก็ส่ง quest ให้ทีเลียเลยนะครับผม มา ปั๊บเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ นี่ครับ double attack level up นะครับก็ ทุกอย่างเป็น level 2หมดแล้วนะครับ double attack level up กับBurst Mastery นะครับผมที่เป็น level 2หมดทุกอย่าง นะครับผม โอเคครับเราก็จะไปต่อไปกันเลยนะครับผม นั่นก็คือไป หา skill ให้ครบๆไปเลยดีกว่านะครับ โอเคตามนี้นะครับผมไปกันเลย ก็ต้องไปทางนี้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้มัน ความจริงมันหาง่าย skill แบบนี้ครับผม มันมีอยู่2จุดไอ้นู้นเราส่ง quest ไปแล้ว2จุดเหลืออีกจุดนึง อันนี้ผมจะไปหาพวก Defense Level 3 กับ ไอ้ Double ก่อนนะครับผม ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงครับ แล้ว Double นะครับ Double Attack กับ Defense Level 3 พร้อมกันนะครับผม ทางมาก็ วิธีการหาก็อยู่ที่ถ้ำ เอ้ยไม่ใช่ดิอยู่ที่ช่องลมโลโคโคนะครับผมนะครับโลโคโคโลโคโคไม่ใช่โลโคโคสงสัยบ้าบินนะ เอ้ย ไปแล้วสมองโอ้โห <laughs> นะครับเข้าไปก่อนเลยแล้วก็ ถ้ำนี้ก็มอนโหดได้เรื่องนะครับโหเลเวลแม่งโคตรเยอะ ก็เราจะต้องมาตีไอ้นี่นะครับผมเนี่ย นะครับผมดากิสนะครับดากิส drop ไออะไรนะ drop ไอ วิชาโจมตีชั้น2เอ้ยเอ้ย โอ้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ holy shit โอ้ยไม่เป็นไรครับมาใหม่ครับ ได้แม่งทำตายได้ไงวะ ก็อย่างที่บอกนะครับดากิสไอตัวเมื่อกี้ครับผมมัน drop วิชาการโจมตีขั้น2ก็รู้สึกจะเป็นเลเวล3ของ Double Attack นะครับผม แล้วก็อัตราการ drop ของมันค่อนข้างจะตกยากนิดนึงนะครับผม เพราะแบบ ยังไงอ่ะ มันจะตกยากเฉพาะแบบเราแบบดาวไม่ถึง2ดวงเนี้ย ถ้าดาวถึง2ดวงบางครั้งก็ต้องใช้หิน drop นะครับเพราะว่าเผื่อมันจะได้เร็วๆโอเคครับ โอเคทีนี้เราก็ไปดู Defense Level 3 ว่า drop จากไหนนะครับผม ไปครับผม ไปทางนี้นะครับตรงมาออกมาทางนี้แล้วก็เลี้ยว ตรงนี้มันจะเป็นทางลับความจริงทางลับนั่นแหละครับแต่ว่าดูเหมือนไม่ลับแล้วครับผม ตอนแรกผมก็แบบมาครั้งแรกเล่นครั้งแรกผมก็งงชิบหายเลยครับผมเนี่ยครับ Stone Golem นะครับ drop Defense Level 3นะครับผม ก็ถึกพอสมควรนะครับปักทีเดียวแม่งตาย โอ้โห ก็ ไอ้นี่จะตกยากที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่า ไอ้สองอันเนี้ยครับไอ้สองอันเนี้ยครับมันจะตอบยากที่สุดอันบน drop จากเป็น defense นะครับผมชื่อ item ที่แบบ item อัพ อาชีพ skill ของอาชีพก็คือถ้ารับในการป้องกัน ถ้ารับในการป้องกันก็เหมือนแบบเราสามารถป้องกันอะไรได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็วิชาโจมตี2ขั้น2ขั้นเนี่ยครับผมก็เหมือนโจมตีได้2ครั้ง เลเวล3นั่นเองนะครับ โอเค นะครับผมแล้วก็ เราจะรีรออะไรเนี่ยครับผม แล้วก็กดใช้ไปเลยครับปั๊บ อ๋อการจะกดใช้ skill นี้ได้ก็ต้องไปทำ skill 2อันที่อยู่เมืองไพบูเมืองเริ่มต้นก่อนนะครับผม กดใช้ไปเลยปั๊บแล้วก็มาดูกันครับนี่ครับ เห็นไหมครับ Double Attack Level 3 กับ Defense Level 3 แล้วก็Battle Monastery หาจากไหนอ้าวง่ายๆรับ quest ครับ ไปครับผม มันก็ต้องไปรับ quest จากไอ้นั่นก่อนไอ้อะไรนะจำชื่อไม่ได้วะไม่ได้มานาน ไอ้ตัวนี้ผมเพิ่งแบบสร้างมาทดลองมาเป็นพรีเซนเตอร์เลยโดยเฉพาะนะครับผม ไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะได้เป็นนักแม่นธนู <laughs> โม้ไปงั้นแหละครับ <laughs> โอเคครับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าอย่ามัวแต่เสียเวลา นะครับผมจาก เวเนียนะครับเวเนียครับผมเวเนีย อะไรวะ ช่างเถอะ โอเค quest ของมันก็ตามนี้นะครับบททดสอบของเวเนีย แม่งเรียกชื่อผิดตลอด มันก็จะให้เราหา ปีกของ ไออันนี้ถ้าอธิบายยากก็จะเป็นแบบปีกที่ไอ้นกตัวสีเหลืองใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลเวล30อะครับผมซึ่งตีง่ายอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็สปอร์เฮดนี่หาได้จากไอตัว ไอ เขาเรียกอะไรนะเห็ดอะที่อยู่ทางเดียวกันทาง เขาเรียกอะไรนะน้ำขังบอกว่าเขตน้ำขังไม่แน่ใจครับ ส่วนหนังสัตว์สีดำหาได้จากเซอร์เบรัสที่อยู่ใน ทางไป ไอป่าที่มันมีโลอาครับผม โอเคทีนี้เราก็มาส่ง quest กันเลย ปั๊บส่งไปปุ๊บ ได้500 spear double ก็ เบิร์ดเทส สตรีช่างเถอะ ว่าจะ เดี๋ยวคือไม่อย่าเพิ่งครับผม โอเคก็เขาจะให้ของมาตามนี้นะครับคือดาบใหญ่ นะครับผมแล้วก็ให้ เงินมาอีกเท่าไหร่ 5,000 บาทแล้วก็เนี่ยครับ Regen S นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่แนะนำมานะครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรก็แนะนำผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ลองแบบลองหาดูลองทำให้นะครับผม แต่บางอันผมก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะเล่นนะครับผม อันนี้ยังไงนักหนาเนี่ยแอดไว้แม่งเลยรำคาญแล้วครับผม โอเค วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับผม บ๊ายบาย